สวัสดีเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้มาพบกับช่องคุณย่า PaPlearn อีกคือเก่าค่ะ มื้อนี้คุณย่าสิพามา ยำไข่ดาวนะคะทุกคน วัตถุดิบของเราก็จะมี หอมแดงนะคะ มะเขือเทศ พริกจินดาแดงซอยพริกขี้หนู น้ำตาลเคี่ยว น้ำตาลปี๊บเคี่ยวนะคะ ไข่เป็ด5 ฟอง มะนาวนะคะ แล้วก็มีผงนัวน้ำปลานะคะ ง่ายๆค่ะใครๆก็ทำได้ ก่อนอื่นเราไปลงมือ ทอดไข่ดาวกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็มาทอด ไข่ดาวเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะแล้วก็ทอดไข่ดาว ทอดไข่ดาวให้เหลืองกรอบเลยนะคะ ก็เปิดไฟกลางค่ะ ทอดเสร็จแล้วนะคะไข่ดาวของเรา เหลืองกรอบค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือยำเลยค่ะ มาลงมือยำเลยค่ะ เราก็ใส่น้ำตาลเคี่ยวลงไปเลยค่ะ ใส่พริกขี้หนูตำลงไปค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่เรานะคะ ใส่น้ำปลาค่ะน้ำปลา วันนี้เราจะยำเผ็ดแซ่บ กะเอานะคะทุกคน น้ำตาลเคี่ยวเราเหนียวหนึบเลย ใส่มะนาวค่ะ ย่าจะใส่มะนาว2 ลูกก่อนเนาะ หอมมะนาวขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นเราใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ <coughs> พริกจินดา ใส่ลงไปแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะเผ็ดมากมาย ใบตั้งโอค่ะ ใบตั้งโอนี่กินสดๆลดความดันได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวชิมรสชาติดูก่อนเนาะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ต้องเติมน้ำปลาอีกนิดนึงค่ะความเปรี้ยวความเผ็ด ได้แล้วเนาะ ไข่เยิ้มๆเลยค่ะเราก็ตัดซะหน่อยเนาะ จากนั้นเราก็ เราจะคลุกในนี้ก็ได้นะคะ แต่เราราดลงไปเลยค่ะ เพราะว่าไข่มันเยิ้มเนาะ ใครจะทอดไข่สุกก็ได้ แล้วก็จะราดลงไปเลยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ อร่อยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ นี่เลยค่ะ ไข่เยิ้มๆ น่าทานมากๆเลยค่ะ วันนี้คุณย่าก็ขอตัวจบคลิปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองเพื่อนๆลองทำดูนะคะ วันนี้ก็ขอตัวจบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ